สวัสดีคร
ดี ครัับ
บ วันนี้จะมาเล่น
วันนี้จะ เล่นลูกบอล
ครับ
เล่นลูกบอลนะครับ
ครับ จะทำคนอ้วนให้ดูเลย
ครับ จะทำคนอ้วนให้ดู โอเค คุณแม่ขอดูหน่อยนะว่าจะทำยังไง อ๋อ ยัดเข้าไปเหรอลูก พี่ภูมินับได้ไหมว่ามันใส่กี่อันแล้วน่ะ
เนี่ยนับไม่ได้เลย
<laughs> ใส่เข้าไปเลยเหรอ อ๋อ เขาจะยัดเข้าไปในเสื้อเขาดูสิคะทุกคน
มันเป็น
ได้ครับ ได้ ใส่เข้าไปได้เรื่อยๆเลยครับ
เย่
ชีวะไม่ใช่เลย
ใส่สีอะไรก็ได้คุณ ใส่หมด ใส่ได้หมดเลย สีเหลือง สีชมพู ใส่ได้หมดเลยครับ
ไม่ใช่ใช่สีฟ้า
อ๋อ น้องพิมพ์ชอบสีฟ้าเหรอลูกโอเคโอเค
แม่ครับแม่ครับพี่เอามือยัดลงไปเพื่อมันจะไม่ได้เต็ม
โอเค อ่ะ แล้วแม่เดี๋ยวแม่ก็จะดูนะว่าหนูสองคนน่ะใครใส่ได้เยอะกว่ากัน
ใครใส่ได้เยอะกว่ากันคนนั้นชนะใช่ไหม
แม่ก็จะนับแข่งกันเฉยๆน้องพิมพ์นั่งลงสิลูกคุณแม่ไม่เห็นกล้องไม่เห็นลูก
เหรอ
โอเค
โอ้ยอย่าบัง
<laughs> ทุลักทุเลเหมือนกันนะ น้องพิมพ์เดินไปอยู่ตรงเป็ดก็ได้ครับ ข้างหลังนะใช่เพราะว่าสีฟ้าตรงนั้นเยอะครับคุณ
โอเคครับ
ใช่ครับ นั่งลงเป็ดก็ได้
ของพี่เอาสีไหนก็ได้สีฟ้าก็ได้สีแดงก็ได้สีม่วงก็ได้
โอ้โห ของพี่ภูมิเหมือนท่าจะเยอะ อุ้ย ของน้องพิมพ์ก็ใช่ย่อย เออ ของน้องพิมพ์ก็ได้เยอะ
ของพี่ไม่ใช่ย่อยเลยนะ
อ๋อเหรอ
แม่
อืม
โอเคโอเคเอา
ไม่ ใส่ได้เหรอคุณ
ใส่ได้ใส่เยอะๆอยู่เพราะพี่ตัวใหญ่
ไม่เป็นไร ใส่ตัวก็ได้ลูก ไม่ต้องใส่แขนก็ได้
ได้
ครับ นั่งลงสิครับคุณ มันไม่กล้องไม่เห็นเนี่ย
ดูดิ
นั่งลงครับ
แม่พี่ว่าพี่อ้วนขึ้นไหม
อ้วนสิ ใส่ข้างหลังก็ได้นะคุณ ดึงเสื้อออกไปแล้วก็ยัดลงข้างหลัง
แม่ ใส่แม่ข้างหลังไม่ได้อ่ะ
มันใส่ข้างหลังไม่ได้ใส่ได้แต่ข้างหน้า
ใส่ได้ น้องพิมพ์ก็ใส่อู้ น้องพิมพ์เป็นอะไรเนี่ย เขาเรียกตัวอะไร ไอรอนแมนหรืออะไรเนี่ย สไปเดอร์แมนหรืออะไร
ไอรอนแมนนะ
ไอรอนแมน
อ๋อ ชุดไอรอนแมน
อ๋อไอรอนแมนมันต้องอ้วนๆเออ
ใช
ใช่จริงจริงจริง
่ อ้าวลองดูสิ เขาจะอ้วนแค่ไหนเนาะ
แม่พี่ว่า
ครับ
พี่คิดได้ว่าไอรอนแมนมันต้องอ้วนๆเท่านี้นี่เท่านี้
หรอ โอ้โห เขาต้องอ้วนขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่
<laughs> แต่น้องพีมอะเขายัดแต่สีฟ้านะครับทุกคนดูสิ
สีฟ้าทำไมโอ้โห
เออ น้องพิมพ์เขายัดแต่สีฟ้า โอ้ อุ้ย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  อุ้ย ไอรอนแมนเวอร์ชั่นอ้วน <laughs> เออ น่ารักดีคุณ เออ ใช
ว่าพี่จะว่าไปมันก็เหมือนยักษ์เขียวเลยนะ
่
อ้วนขนาดนี้แล้ว เขาต้องอ้วนเท่านี้อีก อ๋อเหลืออีกกิโลหนึ่ง
ยังใส่ได้อยู่เหรอนะ
<laughs>
อ๋อ
เหลืออีกกิโลหนึ่งนะ
ใส่ได้เหรอนั่นโอ้โห โอ้โหอุ้ย
บนไหม
ยัดลงเยอะระวังมันหลุดลงข้างล่างนะคุณนะ
ไม่หลุดหรอก
จริงแล้วดูน้อง น้อง มาเถอะมาให้กล้องดูหน่อย คุณน้องเถอะมาให้กล้องดูหน่อยว่าคุณน้องได้กี่ลูก ไหน
อย่า ต่อ
โอ้โหโอ้โห
ต่อ
โอ้โหดูสิครับทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย เขาทำเองสองพี่น้องเขานะครับทุกคนดูสิ
อย่า ต่อ
ไอคนน้องนี่แหละ
ต่อ
ไอคนน้องนี่แหละเยอะ คนพี่นะ
ของพี่เยอะไหม
เยอะเหมือนกันแต่คนน้องค่ะ
แต่ของพี่เยอะกว่า
มันเยอะหมาย
อย่า ต่อ
ถึงลีลาเยอะ
อย่ามา
เออคนน้อง
อย่ามา
ดูคนน้องเขาทำ เออคนพี่ก็ยืนได้นะ
ชาลีบาบาวูดเย
ชาลีบาบา ใครบอก
ทำงาน
เออน่ารักดี
มาต่อต่อต่อ
นนนั่นนั่น
พี่อ้วนขึ้นไหมแม่
ก็อ้วนสิครับคุณหยิบใส่ไม่รู้กี่ลูกเลยนะแม่ว่าแม่มีลูกบอลอยู่แค่300ลูกนะคุณถ้าคุณเอาใส่ตัวไปเนี่ยแม่ว่าคนละ100แล้วมั้ง แม่จะดูตอนหนูเทนะ
มันจะออกมาเป็นเสียงดังแล้วมันจะเป็นวุ้น
อ๋อ
แม่ก็จะให้ตาดู
หนูจะออกไปให้ตาดูไปค่ะไปเปิดประตูเลยค่ะลูก
เปิดไม่ได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้พ่อช่วยครับพ่อช่วยเปิดให้หน่อยครับ
คุณแม่ครับพี่ก็อยากเอาออกไปให้ตาดูครับเดี๋ยวพี่เข้ามาใส่ใหม่ครับ
ต่อ ต่อ
โอเคโอเคอ่ะค่อยๆเดินดูซิค่อยๆเดินโอเคค่อยๆเดินดูหน่อยครับคุณอุ้ยมันหลุดแล้วคุณอ่ะเดี๋ยวให้พ่อดันเสื้อเข้าข้างใน
ต่อ
ไหนอ่ะ
ให้พ่อครับดันเสื้อเข้าข้างในให้หน่อย
ข้างหน้า
เออยัดเข้าไปแม่บอกแล้วมันเยอะเกินไป ดูทำเองอ่ะค่อยๆลูกพอแล้วพอแล้วอย่าไปดันลงมาเยอะมันจะหลุด
ทำไม
อย่าไปทำหลุดอย่าไปทำหลุดข้างนอกนะลูกแม่ขี้เกียจตามไปเก็บ อืม อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไอรอนแมนมาแล้วโอ้โห ดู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  ไอรอนแมนคนนี้ เก่งจังเลยไอรอนแมนตัวเล็กนี่ แม่ว่าไอรอนแมนตัวเล็กเนี่ยเก่งจังเลยนะครับ
แม่มาบุกข้างนอกอ่ะ
ไหนครับ อ๋อเขาทำหลุดที่ข้างนอก
ต่อคุยต่อคุยต่อยาต่อ
โอ้โหมีพลังไอรอนแมนตัวอ้วนแล้วเขามีพลังเพิ่มขึ้นเหรอลูก
ใช่
ใช่ว้าว
ยา
โอ้โห ไหนพี่ภูมิ
มันหล่น
มันหล่นหนูก็เอามาออกดูสิหนูก็เอามาออกมาเก็บมาไว้สิลูกหนูอย่าเอาไปทิ้งข้างนอกนะลูก ภูมิพอแล้วค่อยเก็บ
ต่อ
พี่ไม่ต้องไปลูก
ต่อ
เดี๋ยวข้างนอกมันจะไอ้นั่นไหนไหนมาดูสิอ่ะ
พี่ขอใส่ให้มันอ้วนๆอีกหน่อย
อ้วนแล้วพี่ภูมินะอ้วนมากเลย
จริงนะ
อิมติมก็อ้วนมากเลยลูกไอรอนแมนอะไรจะตัวอ้วนขนาดเนี้ย ฮะ
ไอรอนแมนมันต้องอ้วนอีก
อ่ะเราแม่ว่าหนูมาเทใส่กล่องดีไหม
อ๋ออย่าเพิ่งพี่ทำให้มันอ้วนๆเท่านี้ก่อน
อ้าวจะเอาแค่ไหน
เอาเท่านี้
เสื้อน่ะยืดหมดแล้วนะ เสื้อน่ะยืดออกหมดแล้ว
โอ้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 
เหมือนซานต้าไหมลูก
พ่อเหมือนซานต้าอยู่นะกินเยอะอยู่
ไหนมาดูสิโอ้มีกล้ามด้วย
ก็ดู
ดูดิมีกล้ามด้วย มันเดอะฮักเลยมีกล้ามอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวทำมันมีกล้าม
ยักษ์เขียวไง
มันที่เกิดเป็นยักษ์เขียวมั้ง
อ๋อครับครับครับอุ้ยน้องพิมพ์ก็ตัวอ้วนไม่ใช่เล่นเลยนะเนี่ยไหนไหนไหนมาทำท่าดูสิ
ไม่ใช่เล่นอะไรเนี่ยมันหลุดแล้ว
ปล่อยพลังดู
แม่ข้างล่างหลุดแล้ว
มันหลุดแล้วก็เอาออกมานับสิลูกเอาตะกร้าใส่เอาไหมแล้วก็เอามานับกันปะ
ออกเลยไหม
เอาออกเลยครับโอ้โหของน้องพิมพ์ว้าว
ออกไหมเนี่ย
ออกหมดเลยดูสิดูสิ
ออกปะเนี่ย
โอ้โหของพี่ภูมิได้ตั้งเยอะเลย
โอ้โหอะไรวะ
น้องพิมพ์ของหนูยังเหลืออยู่เหรอลูก
คุณแม่ โอ้แม่มันออกไม่ได้อันที่อยู่ในแขนเนี่ย
นี่เดี๋ยวเขาก็ออกลูกค่อยๆเอาออกสิโอ้โหเขาหลุดออก เนี่ยตัวผอมเลยเสื้อก็ยานเลยน้องพิมพ์หันหน้ามาดูหน่อยสิอุ้ยตรงแขนหนูยังออกไม่หมดเลยลูก
พอ
โอ้โห
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย ครับโอเคเดี๋ยวเอาออกอีกเลยครับ
โอเคเดี๋ยวทีนี้พี่จะ ทีนี้พี่จะหยิบใส่ว่าพี่จะนับ หนึ่งอุ้ย
โอ้อ้าวน้องพิมพ์
โอเคแม่คุณแม่ครับ
โอ้โห
ทีนี้พี่จะใส่
พี่จะใส่แบบนับเลยพี่จะใส่แบบนับพี่ไม่ได้นับพี่จะนับแล้ว
น้องพิมพ์
หนึ่ง
เป็นไงมั่งลูกสนุก
กด
ไลค์กดแชร์
แชร์กด subscribe
กด subscribe
กดติดตามลืมกดติดตามช่องภูมิพิมทีวี
ดิ่ง น้ำ กดติดตาม พี่ พี่
เพื่อ
เพื่อ
เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบาย
น้องพิมพ์ดื้ออ่ะเอออ่ะบ๊ายบายด้วยลูกบ๊ายบายด้วยลูกครับ
บ๊ายบายบายบายออกมา
โอ้ย
ก็คนมัน